เนี่ยครับตลาดชลประทานนะครับชื่อตลาดนะครับอันนี้ อ่า ฝั่งนั้นในก็จะเป็นพวกเอ่อพระเครื่องนะครับ มีพระเครื่องมีเสื้อผ้ามือสองนะครับ อ่ารวมถึงตลาดของกินก็ฝั่งโน้นนะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นมือสองนะครับพวกเสื้อผ้า พวกเครื่องมือช่างนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูแล้วกันนะครับร้านไหนให้ถ่ายเราก็ถ่ายนะครับ มาถึงตรงนี้ก็ต้องมาแวะร้านนี้แหละครับ คือเขา น่าจะทำเกี่ยวกับแอมจิ๋วแล้วก็พวกลำโพงบลูทูธนะครับ ขายอยู่ตรงมุมนี้นะผมมาประจำเดี๋ยววันนี้ต้องทำคลิป ของเขาเป็นคลิปพิเศษซะหน่อยนะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับสำหรับ คนที่สนใจลำโพงแนวนี้นะ คือมันเหมือนกับใช้ลำโพงรถยนต์นะครับแล้วก็ลำโพงบ้านนะครับคือมันดัดแปลงได้หลายแบบนะครับตัวนี้นะครับจาก พวกแอมจิ๋วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยกับเขาซะหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงนะให้ฟังเสียงก่อน <laughs> อันนี้ก็คืออยู่ในพื้นที่จำกัดนะครับอาจจะเปิดดังกว่านี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามรายละเอียดเขานิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็น พวกแอมโมต่างๆนะครับก็คือ พูดง่ายๆมันสามารถดัดแปลงทำเป็น ลำโพงต่างๆได้นะครับ พอดีมันเปิดเพลงที่เป็น ลิขสิทธิ์ไม่ได้แล้วครับก็เลยต้องเปิดเพลงแนวนี้นะเดี๋ยวผมจะถามเขาสักหน่อยว่าเขา เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามนิดนึงลดลดเสียงหน่อย เอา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 ไม้เอาไม้หน่อย เดี๋ยวขายขายอยู่นี่นานหรือยังครับ
นานแล้วครับ
คือส่วนมากเป็นประประมาณไหนครับเป็น พวกแอมจิวเหรอ
ใช่ครับก็ขายหลายๆอย่างอะแต่ส่วนมากจะเน้นไปทางแอมจิ๋วครับ
คือ อ๋อนะครับแล้วเราเห็นมีเหมือนมีลำโพงรถยนต์นี่คือยังไงครับ
ก็ก็คือเราก็เอา
คือคือทำพวกนี้เลยเหรอหรือว่าไง
ครับ
สมมติว่าลูกค้าอยากได้ทำไงครับต้อง มายกชุดอย่างนี้เหรอ
ก็แล้วแต่ครับบางคนเขาก็ซื้อแยกแยกชิ้น
อ๋อแยกก็ได้นะ
ใช่ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นแอมป์จิ๋วพวกนี้นะครับคืออันอันนี้เริ่มต้นยังไงเริ่มต้นราคาราคา
ใช่ครับ เพราะ ถ้า อย่างตัวเนี้ยตัวเดียวอ่ะก็ พันพันห้าครับ
ครับผมคือไม่ไม่ไม่รวม
ครับผม
switching อ่ะ
ไม่มีไม่มีครับ
อันนี้อันนี้ต้องต่อ switching ไหม
ต่อครับต้องต่อ
คือเรา switching เราต้องหาเองเหรอ
ครับใช่ ถ้าเกิด มีที่ร้านผมก็มีขายเหมือนกันถ้าเกิดจะเอาถ้าลูกค้าจะเอาผมก็มีให้
อันนี้อันนี้
เป็นชุดก็มีครับ
คืออันนี้อันนี้ อันนี้ราคายังไงครับ
ตัวนี้ก็จะเหมือนกับตัวที่ผมเปิดเนี่ยแหละ
อ๋อ
จะเหมือนกันเหมือนตัวที่ผมเปิดครับ
ตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นคอนเดนเซอร์ครับจะเอา ต่อกับ power อีกทีหนึ่งหรือว่า
อ๋อ
เอาต่อกับพวก โทรศัพท์ก็ได้โทรทัศน์ก็ได้อะไรพวกนี้ทีวีอะไรพวกนี้มันก็จะร้องเพลงได้อะไรได้ครับ ตัวนี้ก็มันก็จะเล็กลงมาหน่อยแต่ มันจะร้อยวัตต์ไงมันเหมือนตัวนี้ตัวนี้มันจะสองร้อยยี่สิบวัตต์
ครับผม
แต่พวกนี้มันจะเป็นวัตต์วัตต์จริงมันเป็นวัตต์วัตต์มันไม่ใช่พวกวัตต์หลอกพวกนี้มันจะเป็นวัตต์จริงครับ
อ๋อวัด แอร์นะครับ
ครับผม แต่ตัวตัวใหญ่มันจะดีอย่างคือมันจะมีพัดลม
พัดลมระบาย
จะระบายความร้อนได้แต่แบบฟังก์ชันการเล่นเนี่ยมันก็จะครบอ่ะจะเล่นพวก ยู เอส บี ยู เอส บี เพลงได้พวกนี้พวกแฟลชไดรฟ์เลยแต่พวกนี้ก็คือจะแบบจะเปลี่ยนเพลงได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้อย่างเงี้ย
สามารถสามารถเปลี่ยนเพลงได้
ใช่ในกรณีแบบว่าเวลาเราขับรถอยู่อย่างเงี้ยถ้าเราไปต่อในรถยนต์อย่างเงี้ย เราขับรถอยู่อย่างเงี้ยมือเราไม่ว่างเราจับพวงมาลัยอย่างเงี้ย
อ่า
เราอยากจะเปลี่ยนเพลงเราก็ไม่ต้องหยิบที่โทรศัพท์ก็ได้เราก็เปลี่ยน
เราเปลี่ยนตรงนี้เลยนะ
เราก็เปลี่ยนเพลงไปได้
อ๋อสามารถเปลี่ยนเพลงได้
เปลี่ยน เปลี่ยนเดินหน้าไป
อ๋อโดยโดยที่เราไม่ต้องไปโทรศัพท์
ท่าน ใช่ไม่ไม่ต้องจับที่โทรศัพท์แล้ว ในกรณีแบบว่าถ้าเกิดเราจะกลับมาฟังเพลงเดิมเราจะกลับมาฟังเพลงเดิมเราก็กดถอยหลังกลับมาแค่นี้ครับ
แค่นี้เองก็คือ
ใช่ แค่นี้เองก็จะเล่นเพลงเดิม
สามารถเราปรับตรงนี้ได้
ใช่แล้วเราสามารถแบบว่า เรา stop เวลาเราแบบว่ามีสายโทรศัพท์เข้าอะไรเงี้ยเราสามารถ stop stop เราดันเข้าไปข้างหน้าปุ๊บเพลงมันก็จะหยุด เนี่ยเราก็
ตัวนี้ตัวนี้สมมติเราลูกค้าซื้อไปนี่มันต่อเองได้ไหม
ต่อเองได้ครับ
ยุ่งยากไหม
ไม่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 ยุ่งยากเลย
เออนะครับ
มันก็จะมีมันจะมีไอ้ตูดเสียบไปให้อยู่ตรงเนี้ยมันจะมีแบบสายลำโพง
อ๋อจะมีจะมีด้านหลังนะครับเดี๋ยวให้ดูให้ดูนิดนึงนะ
จะมีบอกอยู่ครับเนี่ยครับอย่างเนี่ยตัว S อย่างเงี้ยเขาจะจะจะเป็นพวก sub bass
อ๋อก็เขาจะมีเขาจะมีบอกตรงนี้นะ
หรือซับวูเฟอร์ครับ ใช่ครับถ้า
อ๋อ
R L กับ R เนี่ยก็คือแบบเสียงกลางซ้ายขวาอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีบลูทูธอยู่ในตัวอยู่แล้ว
อ๋อบอก อ๋อนะครับอันนี้อันนี้คือ
เนี่ยครับ ตัวนี้เราก็สามารถแบบว่าต่อเข้ากับไอ้ เครื่องเสียงรถยนต์ได้อีกเหมือนกันอันแบบว่า
คือเสียบจากตรงนี้เลยอ๋อจะมีตัวบอกตรงนี้นะครับ
ใช่ เอยูเอ็กซ์ตัวเนี้ยครับ ใช่มันจะมีบอกตัวนี้เป็นไฟ ดี ซี อยู่แล้วพวกเนี้ย
ครับผม ครับผม
ใช้งานง่ายเล่นง่ายครับเนี่ยเนี่ยเล่นแฟลชไดรฟ์ได้เปลี่ยนเพลงอะไรได้หมดครับ
เล่นง่าย เอออันนี้
แล้วก็ปรับปรับเสียงปรับอะไรพวกเนี้ยเนี่ยแล้วก็อยู่มันจะอยู่ในใช่ครับมันจะอยู่ในตัวเดียวทั้งหมดเลย
ในตรงนี้เลยนะ
ตัวเดียวครบเลยไม่ไม่ไม่ยุ่งยากครับ
ไม่ยุ่งยากเลย
ไม่ยุ่งยากใช้งานง่ายเลย
ก็ต้องมี switching ตัวหนึ่งเนาะ
ใช่ครับจะมี switching จะเป็นแบบ
switching ต่อเข้าไป
อย่างเนี้ยผมจะใช้แบบตัวเนี้ย
ใช้ใช้ตัวนี้เลย
ใช่ครับเนี้ยผมจะใช้สิบเก้าโวลต์
ตัวตัวนี้เท่าไหร่ครับถ้า
สิบสิบเก้าโวลต์
ถ้าอย่างเงี้ย
ตัวนี้ที่ที่ร้านผมก็ขายแค่ตัวสองร้อย
เออ
ครับผมก็ไม่ไม่แพงแล้วถ้าไปซื้อใหม่ก็หลายตังค์อยู่
หลายหลายตังค์อยู่เหมือนกันนะ
ครับ ใช่ครับ
ครับผมแล้วแล้วมันสามารถพ่วงลำโพงได้ได้เยอะไหม
ก็มันอยู่ที่ระบบไฟพี่
อ๋อ
อยู่ที่ระบบไฟครับ
อ๋อครับ
ใช่ถ้าเกิดลำโพงเราเยอะ บางบางทีลูกค้าผมหลายคนอยู่เขาก็มาเขาเอาตัวเล็กๆอย่างเงี้ยไปเล่น เขาเล็กๆอย่างเงี้ยไปเล่นแต่เขาไปต่อกลางแจ้งด้วยนะเขาไปใส่ปีสองตัว
อ๋อ อ๋อได้ด้วย
ใช่ครับมันเล่นได้หมดอะทุกอย่างมันอยู่ที่ระบบไฟครับ
ที่ระบบไฟอย่างนี้อย่างนี้เราเท่าไหร่ตัวนี้
ใช่ ตัวนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบครับ ใช่เล่นง่ายเหมือนกันหมดทุกอย่าง
คือเอาไปต่อเองได้เลย
ไปต่อกับใช่ครับถ้าอยากเล่นแบบหนักๆหน่วงๆเราก็ไปไปพ่วงปีสักตัวสองตัวก็ได้แค่นี้ครับ
โดยโดยผ่านตัวนี้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออแล้วเราอย่างนี้ถ้าลูกค้าแบบสนใจนี่สั่งซื้อนี่ส่งส่งไหมหรือว่าไง
ก็
โทรมาคุยกันก่อนไหม
โทรมาคุยกันก่อนได้ครับเบอร์โทรมีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ ครับมีเบอร์โทรนะครับ แล้วก็อ่าเห็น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 มีเหมือนมีลำโพงบลูทูธด้วยอันนี้คือรับมาหรือว่าไง
อ๋ออันนี้ก็ทำกับเพื่อนครับทำขึ้นมาครับผม
อ๋อทำ ก็คือมันเหมือนเป็น อ่าบลูทูธอ่าเขาเรียกอะไร ดี
ดี ไอ วาย ครับดี
ใช่ใช่
ไอวาย
ตัวนี้กำลังฮิตนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือเป็นบลูทูธ
ครับ
เอ่อเล่นอะไรได้บ้างตัวนี้
ก็บลูทูธได้อย่างเดียวครับ
มันจะเหมือนกับเอ่อคล้ายๆมันจะเป็นเหมือนแอมป์จิ๋วดัดแปลงเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ เหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างครับ
ครับเดี๋ยว อ่าผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับ มาหลายรอบไม่ได้เจาะไม่ได้เจาะรายละเอียดนะครับต้องต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ ขายอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันไหนบ้าง
ก็เสาร์อาทิตย์ครับ
เสาร์อาทิตย์นะครับ
เฉพาะเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์อย่างเดียวนะคือมามาตรงนี้ต้องเจอใช่ไหม
ครับผมครับผม เจอครับยังไงก็เจอ
ได้ได้
ครับ
มีคนถามเยอะนะแต่วันนั้นไม่ได้เอาเบอร์โทรไว้ให้
ครับ ได้ครับครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเบอร์โทร
ได้ครับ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 
โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวฟังเสียงอีกรอบหนึ่ง
ก่อนผมเคยต่อเยอะกว่านี้อีก
อ๋อเหรอ
ต่อเยอะเลย
อันนี้อันนี้ต่อกี่กี่ดอก
ซับเบสสองตัวสิบนิ้วไว้
อ๋อ
สองตัว
อ๋อ
ใช้ดอกรถยนต์มันจะดีอย่างเงี้ยเสียงมันจะเสียงมันจะใส จะละเอียด
อืม อืม
มันเล่นสนุกกว่า ถ้าเล่นดอกแบบของบ้านๆมันจะแข็ง
อ๋อส่วนมากเขาจะใช้ต่อ
นี่ผมก็เอามาผสมผสมผสานกันไป
<laughs> คือพูดง่ายๆมันต่อกับรถยนต์น่าจะดีน่าจะเหมาะกว่านะครับลำโพงประเภท
ได้
เอ่อแอมป์ประเภทนี้นะครับ
เอาไปต่อในรถอ่ะ เยี่ยมเลยต่อ
อ๋อ <laughs>
แถวเลยอ่ะ อ๋อลูกค้าผมซื้อไปหลายคนนะเขา ทีเขาติดตั้งไม่เป็นเขาไปให้ไปให้ที่ร้านติดตั้ง
อ๋อ อ๋อ
ที่ร้านเขาติดตั้งให้เลยผมบอก
อ๋อครับ
ก็มาชมผมหน้าดูเลย
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายภาพนิ่งไว้หน่อย
ฝากด้วยครับ
ครับผมโอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ